สวัสดีทุกคนครับ ขอให้วันนี้เป็นวันเด็กที่ดีของทุกคน
วันเด็กขอให้เด็กมีความสุข ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอให้เป็นวันเด็กที่ดี วันเด็กเป็นของเด็ก แต่เด็กโตแบบพี่เบส ไม่ควรเป็นเด็กแล้ว แก่
อะไร อ่ะใกล้ใกล้
วันนี้เป็นวันเด็กที่เด็กไม่ชอบ
เพราะอะไร
เพราะเขาไม่จับ
หนึ่งเอ้ย ชิดกันหน่อยดิ มาโหนี่ก็ใกล้กันหนึ่ง ไป
แก่ ตัวเทพยิงจุดโทษ ระดับตำนาน
มาดามบักดำ
ยังแป๊บนึง
ตัวเทพระดับหมู่บ้านที่ยิงโทษเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้น
เป็นวันเด็กที่เด็กไม่ชอบ
เพราะอะไร
เพราะเป็นซาลามาฮีม
เพราะเป็นซิมจะมา
ซาลามาฮีม ชายไม่ได้กดอัดเลย
หักอยู่
เอ้ย
เนี่ย
พายุ
ยุงมันหัวเยอะไหม
เยอะตอนนี้ให้
โอ้ยมึนหัวว่ะให้นัททำอีกรอบเลย โอ้